มาแล้วครับผมท่านผู้ชม MP40 Chroma Sonic หรือว่า Hologram นะครับผมก็ยืนยันมาแล้วว่าจะไม่ได้มาแบบเจ้าตัวตู้ 8 เหมือนกับเซิร์ฟอื่นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟอื่นก็เอาเข้ามาแล้วก็มาเป็นตู้ 8 นะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยน่าจะไม่ใช่ตู้ 8 น่าจะเป็นตู้รังผึ้งนะครับผมแล้วก็ มีการลดนะครับมีการลด 50% นะครับผมในการหมุนครั้งแรกด้วยนะครับผม 50% ในการหมุนแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะฮะนี่กิจกรรมตามนี้เลยนะครับผมสำหรับตัว MP40 Hologram นะครับผมแล้วก็อัพทั้งหมดถึงเลเวล8เนี่ยหมดเท่าไหร่หมดกี่เพชรผมได้ลงไว้ให้แล้วในคลิปที่แล้วสามารถย้อนกลับไปดูกันได้เลยนะครับผมคลิปที่แล้วก่อนคลิปนี้1คลิปนี่แหละนะครับก็จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยนะครับผมในวันที่7กรกฎาคมถึงวันที่ 3 สิงหาคมเลยนั่นเองเรียกได้ว่าอยู่กันยาวๆเป็นเดือนเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็วันที่ 8 นะครับผมจะมีท่าตัวใหม่มานะครับผมก็จะเป็นท่าบัลลังก์แบบใหม่นะครับผมจะมีเสียงด้วยนะครับสำหรับท่าตัวนี้นะฮะนี่อย่างเฟี้ยวเลยนะครับผมนี่เป็นไง อย่างเท่นะครับผมนะก็จะไม่ใช่ท่าบัลลังก์แบบเดิมนะครับผมเพราะว่าท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าสุ่มนะครับผมจะมีการสุ่มแบบนั่งบัลลังก์หรือว่าจะเป็นแบบ ถ้าโชคไม่ดีก็จะเป็นนั่งแบบโถส้วมนะครับผมหรือว่าถ้าโชคดีก็จะได้นั่งบัลลังก์อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนี่อาจจะไม่เห็นภาพนะครับผมถ้าเราลองกดกับทีมกับตี้นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่อันนี้ลองกดแบบสุ่มแชทโลกไปนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นสังเกตเห็นนะครับผมว่ามีทั้งนั่งชักโครกแล้วก็นั่งบัลลังก์แต่ว่าถ้านั่งบัลลังก์ใหม่เนี่ยมันจะไม่ได้อยู่แบบยาวๆอยู่ถาวรแบบเจ้าตัวท่านั่งบัลลังก์ตัวเก่านั่นเองเนาะเป็นแบบคนละท่ากันนั่นเองท่านั่งบัลลังก์นะครับจะมาในวันที่8ถึงวันที่23นะครับผมต้องย้ำก่อนว่าเป็นท่านั่งบัลลังก์อันใหม่นะครับผมไม่รู้ว่าอันเก่าเนี่ยจะกลับมาพร้อมกันหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะแล้วก็ในวันที่ 11 ถึงวันที่ 24นะครับ11 ถึงวันที่ 24 ก็จะมีคาตานะตัวใหม่มาอีกแล้วนะครับก็เป็นเซตคาตานะแรปเปอร์นะครับผมหรือว่าเซตคาตานะเขาเรียกว่าโฮโลแกรมโครมาโซนิกหรือว่าเซตไอตัว MP40 นั่นแหละนะครับก็เป็นเซต6 ปีฟรีไฟนะครับตัวนี้ก็เป็นแถบทองสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับเวลาถือก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับของจริงก็ค่อนข้างที่จะสวยพอสมควรนะครับตัวนี้นะตัวนี้มันมีชุดคู่ของมันด้วยนะครับจริงๆเนี่ยตัวนี้มีชุดคู่ด้วยนะครับผมก็คือจะเป็นชุดใหม่นะครับตัวคาตานะตัวนี้เนี่ย จะมาในวันที่ 11 ถึงวันที่ 24 นะครับ 11 ถึง 24 กรกฎาคมนี้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวชุดที่มาคู่กับคาตานะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดที่เป็นชุดผู้ชายนะครับที่คู่กับชุดผู้หญิงตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวลองใส่เต็มๆเลยนะครับ จะมีทรงผมนะครับผมหน้ากากเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านั่นเองเป็นเซ็ต Chroma Black ตัวนี้ ซึ่งเซ็ตตัวนี้จะอยู่ในตัวเทรนด์ด้วยนั่นเองนะครับ มันเข้าตรงไหนวะเนี่ยห้องแลบ Trend Selected อ่ะเป็นตัวเทรนด์ที่อยู่ในนี้ด้วยนะครับ นี่อย่างเฟี้ยวนะครับ อย่างเฟี้ยวอย่างเท่นะครับ แล้วก็ตัวเสื้อเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนรูปลักษณ์ตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับผมก็คือตัวเสื้อจะมีการถอดเสื้อเองแบบนี้เลยนะครับ เงื่อนไขที่เขากำหนดมาเนี่ยก็คือจะเป็นเมื่อเราวิ่งนะครับผมเมื่อเราเคลื่อนที่เนี่ยจะมีการเปลี่ยนชุดนั่นเอง อันนี้ผมลองวิ่งดูนะครับ นี่ก็จะมีการเปลี่ยนให้แบบนี้เลยนะครับถอดเสื้อแบบนี้เลยนะครับ อันนี้พออยู่นิ่งๆมันก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมแต่พอเวลาแบบเราวิ่งอีกทีปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนให้เรานั่นเองนะครับ แบบนี้เลยจะเป็นการแบบใส่เสื้อถอดเสื้ออะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดเวลาอยู่ในเกมเลยสำหรับ Chroma Black ตัวนี้ที่จะเข้ามาในสัปดาห์หน้านะครับผมก็คือสรุปแล้วเนี่ยสัปดาห์นี้มีตัว MP40 นะครับมีท่านั่งบัลลังก์มีคาตานะ แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีเป็นชุด Chroma Black ตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่แยกผมยังไม่ชัวร์ว่ามันสวยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอลองใส่กับพวกปีกนกหน่อยก็แล้วกันนะฮะลองใส่กับปีกนกดูนะครับ เวลาถอดเสื้อก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าใช้ได้อยู่พอสมควรนะครับใส่กับพวกกางเกงปีกนกเนาะแล้วก็ลองเป็นหมวก F หมวก F ก็เป็นสีดำนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้นะผมว่าทรงผมน่าจะไม่ค่อยชอบกันมั้งตัวนี้นะครับแล้วก็หน้ากากน่าจะแบบแปลกๆนิดนึงนะครับก็ลองใส่เป็นแบบตัวเสื้อไปให้ดูก็แล้วกันนะครับว่าเวลาถอดเสื้อใส่เสื้อเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะนี่ประมาณนี้เลยสำหรับเซ็ต Chroma Black ใน Dream Selected นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เหมือนว่ามีกิจกรรม 6 ปี Free Fire เข้ามานะครับผมก็มีของแจกเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น DJ Alok นะครับผมตัวฟรีนะครับแล้วก็การอัพปลุกพลังก็สามารถอัพได้แบบฟรีๆเลยนั่นเองไม่ต้องไปทำภารกิจอะไรแบบเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ในวันที่ 15เนี่ยจะมีการแลกผลึกคริสตัลแบบใหม่นะครับผมก็จะมีชุดใหม่ มีชุดผู้ชายแจกฟรีนะครับผมชุดตอนMV ก็มาเอ้ยไม่ใช่ MV ก็ฟรีป่ะนะครับแล้วก็มีชุดฟรีต่างๆนานาที่แบบเอามาให้แลกคริสตัลนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นท่าตัวใหม่นะครับเป็นท่าตัวใหม่ที่แจกฟรีด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมลงคลิปไว้ให้ในแอปติ๊กๆแล้วนะครับก็สามารถไปดูกันได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเพชร6666นะครับก็เป็นน่าจะเป็นกิจกรรมตามกลับมานะครับแล้วก็ สุ่มกล่องเหมือนเดิมสำหรับตัวเพชรนะครับหลายๆคนงงว่า GM จะแจกเพชร 6,666 หรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับเป็นกล่องสุ่มตามกลับมาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็มีมอไซค์ด้วยนะครับตัวนี้นะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมฉลองครบรอบ 6 ปี Free Fire นะผมว่าปีนี้มันก็ถามว่าแจกเยอะไหมมันก็เยอะพอสมควรนะครับผมแต่ผมว่าปีอื่นๆเนี่ยแจกเยอะกว่านี้ผมว่านะ โอเคนะครับผมแล้วก็กิจกรรมที่เสียเพชรในตอนนี้ก็จะมีตอนตัวนี้นะครับลดราคา 50% นะครับตัวนี้นะวันนี้เท่านั้น 7/7 นะครับเอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมัน 7/7 อ่ะ ทำไมมัน 7/7 วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้เพิ่งวันที่4เองเป็น 7/7 ได้ไง นะครับผมแล้วก็มีตัวหมวยโฮโลแกรมตัวนี้เป็นชุดที่เรารีวิวกันไปในคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ยให้ผู้โชคดีมาตอบกลับใต้คอมเมนต์ปักหมุดผมด้วยนะยังไม่เห็นมีใครมาตอบกลับเลยก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันหน่อยดีกว่าว่าผมจะหมดสักเท่าไหร่จะเหมา อีกหรือไม่นะครับแต่ว่าชุดกระเรียนขาวเนี่ยผมมีแล้วนะครับจัดไปฮะ โอ้โห49ครับผมมา99ก็มา โอ้ไม่ออกอ่ะท่านผู้ชมออกยากมากนะครับ มาแล้วครับผมโอ้ ชุดกระเรียนขาวออกมาทำไมครับเนี่ยมีแล้ว299สวยครับผมเป็นไงคนดูไม่เหมานะครับผมบอกเลยว่าชุดนี้ผมไม่เหมานะเป็นตู้แรกหรือเปล่าที่ผมไม่เหมาในรอบเดือนนี้น่าจะเป็นตู้แรกนะที่ผมไม่ได้เหมานะครับผมก็ลองไปสุ่มกันดูก็อาจจะดวงดีแบบผมก็ได้นะครับอันนี้ใช้คำว่าดวงดีได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับผมแล้วก็ตัว Booyah Pass ก็มาแล้วนะครับผมซีซั่นนี้ก็ถือว่าชุดสวยพอสมควรนะครับผมแล้วก็ร้านเติมเกมนะครับที่ใครที่แบบหาร้านเติมเกมที่ไม่ติดแดงนะครับร้าน Cordial Shop บริการรับเติมเกมเติมไวปลอดภัย 100% ลิงก์อยู่ในคำอธิบายสามารถกดเข้าไปและทักไปเติมถาม rate กันได้เลยนะครับผมที่ร้านการันตีว่าไม่ติดแดงแน่นอนเพราะว่าทางร้านเนี่ยมีการสต็อกเพชรเองนั่นเองนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูมากนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วท่านผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครู มา